สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมพี่เก่ง Channel นะครับผมวันนี้พี่เก่ง Channel ก็จะพาทุกคน ไปเที่ยวน้ำตกวังเณรนะตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วนะท่านผู้ชมครับ <laughs> บ่ายสองพาทุกคนไปเที่ยวนี่บรรยากาศมันก็ร้อนอย่างนี้แหละตอนนี้พี่เก่งก็อยู่ในวัดนะอ่า จาก จากตรงนี้ไปก็ประมาณ สี่สิบสามกิโลอ่าครับวิ่งสี่สิบห้านาทีแต่ก็น่าจะนานก็นั่นแหละเพราะว่ามันอยู่ในเมืองออกจากในตัวเมืองนะเออมันรถจะติดไฟดงไฟแดงไหนนั่นแหละ ไปครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูน้ำตกมันก็ไม่จะเป็นน้ำตกหรอกมันเป็นธารน้ำไหลน่ะอ่ามันเป็นธารน้ำไหลนะ อืมก็ช่วงหน้าร้อนแบบนี้ก็จะพา ทุกคนไปหาบ่อนเออคลายร้อนเออเผื่อทุกคนไหนที่ว่ายังไม่เคยรู้จักยังไม่เคยมาเออ เผื่ออยากจะมาอ่าจะได้ตามพี่เก่งมาได้นะมาคลายร้อนในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ หาบ่อนเล่นน้ำตกเย็นๆในในโคราชนี่แหละเออในโคราชบ้านเองเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ ไปครับไม่รอช้าแล้วนี่บ่ายสองกว่าแล้วครับกว่าจะไปถึงนี่เกาะนู่นแหละ สามโมงเย็นบ่ายสาม อันนี้ผมหลดตรงรถคิดอะไรได้ไปครับ ไป เพื่อไม่ให้การเสียเวลาออกเดินทางกันเลยดีกว่า โอเคไป ทุกคนครับเหลืออีก ยี่สิบเก้าโลคุณงงว่าแต่ตัวเมืองโคราช จะไปถึงไหนเลยเนี่ย มันร้อน ร้อนมากเลยเนี่ยเลยมาแวะกินน้ำนี่ซื้อน้ำมาได้นี่น้ำมาแก้วหนึ่ง กินน้ำก่อน มันได้ไปถึงนู่นแหละสามโมงเย็น <laughs> ไปเดินไปเดินดูแล้วก็กลับ โอ้ไม่ไหว ร้อนร้อนมากเลยดูดูพระอาทิตย์อะไรน่ะแหมพระอาทิตย์ ตอนจะบ่ายสามไหมนะเออบ่ายสองกว่าเลยบ่ายสองจะครึ่งแล้วเนี่ย โอ้โหโคตรร้อนเลยอ่ะ เอา ไปต่อ อีกแค่จะกิโลยี่สิบหกกิโล แล้วก็ถึงแล้วแหละ โอ้ย คือร้อนแท้ ไปครับมามา ขอเก้าหนึ่งห้าสิบบาท ทุกคนเหลืออีกยี่สิบกิโลนะครับผม อีกยี่สิบกิโลเมตรนะครับผมไปถึงประมาณเกือบ บ่ายสามอะไรที่เราบ่ายสามแล้ว อ่าตอนนี้โอากาศร้อนมากเลยเนี่ย บ่ายสองกว่าแล้วอ่าเติมแค่ห้าสิบบาทก็พอแหละ โอเวฟร้อยมันประหยัดมากเลยนะอ่า ร้อยสี่สิบนะทุกคนครับ อ่า สิบกิโลเมตร เก่งครับ เก่งไว้หน้าเป็นเมตร ทุกคนครับตอนนี้พี่เก่งก็มาถึงแล้วนะโอ้โหดูเหมือนคนจะเยอะมากเลยนะครับทุกคนครับ โอ้ ขนาดบ่ายสามนะทุกคนครับ คนก็ยังเข้ามาเที่ยวกันเต็มเลยนะเนี่ยเออว่ะ เฮ้ยคนเยอะมาก วันนี้ขนาดเป็นวันจันทร์นะครับทุกผู้ชมครับ เออเป็นวันจันทร์ โอเค เดี๋ยวพี่เก่งจะพาเข้าไปดูข้างใน ว่าน้ำตกมันมีน้ำหรือเปล่า ชมเดี๋ยวจะพาไปดูหน่อยนี่ก็นี่เป็นป้ายนะครับผม เด่นน้ำตกบางเลนเนี่ยนั่นเนี่ย มีป้ายมีลงมีอะไรเนี่ยนะ แล้วเดินพาไปดูตรงนี้ก็เป็นบ่อนจอดรถเขาเนี่ยอันนี้นะ ร้อนมากเลยกว่าจะมาถึง บ่ายสามพอดีขี่รถประมาณหนึ่งชั่วโมงจากโคราชมาเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูข้างใน ร้อนแรง โอ้ คนยังมาก เฮ้ยดูคนนะคนอย่างหลายเลยนะ คนกำลังเล่นน้ำมาเลยนะครับทุกคน โอ้มีปอนนั่งให้กินข้าวได้ด้วย โอ้ยังสวย โอ้คนยังมากเลยดูน้ำไหลแรงอยู่นะครับทุกคนครับแต่พี่เก่งไม่ไปเล่นดอกเพราะพี่เก่งว่ายน้ำไม่เป็นแต่พี่เก่งจะให้ดูด้วยว่าเขา เล่นกันเยอะขนาดไหน โอ้เห็นไหมท่านผู้ชมครับ เนี่ยโอ้เด็กน้อยคนโด่งคนใหญ่เล่นน้ำกันเต็มเลยนะ นี่ตรงนี้เขาก็มีบ่อนนั่งกินข้าวมีอะไรนะมีร้านนะครับร้านอาหารนี่ตรงนี้แหละเขาก็มีห่วงยางให้เช่านะคุณผู้ชมครับ โอ้คนยังหลายเลย โอ้อยากเล่นเหมือนกันนะ แต่ว่ายน้ำไม่เป็น <laughs> คืออยากลงไปแช่น้ำเย็นๆด้วยกันเนาะ จะพาไปดูอีกด้านหนึ่ง เออด้านนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคุณผู้ชมครับ เป็นร้านอาหารนะ โอ้มีของเด็กของกินเยอะแยะเลย ตัวนี้ โอ้นักท่องเที่ยวเขาเยอะมากเลยครับครับ ขนาดมันเป็นวันธรรมดานะเนี่ยเป็นวันจันทร์ เออเข้าไปทำงานกันยังไงวะ โอ้โหคนเยอะมากถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ผมว่าน่าจะคนเยอะขนาดกว่านี้นะ นี่ก็เป็นร้านอาหารนะครับทุกคนครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ยโอ้เขากำลังเล่นน้ำกันเลยเนี่ย นะครับ ผมอยากลงไปเล่นแต่เล่นไม่เป็น ก็จมน้ำ
ไม่นี่ช้อนอยู่นี่ จานแล้ว
อ่าทุกคนครับเมื่อสักครู่นี้ก็เออนั่งเพื่อนมาพอดีนะเออเพื่อนก็มาเล่น มานั่ง กินนู่นนี่นั่นเออกินน้ำส่งน้ำส่งกันก็ประมาณชั่วโมงนึงแหละ ก็ว่าจะมาถ่ายให้ดูก็มาป้าเพื่อนพอดีนะครับผม อ่าเป็นไงครับนี่ก็เป็นบรรยากาศน้ำตกวังเณรโคราชบ้านเรานี่แหละนี่กำลังช่วงหลังสงกรานต์เนาะเออคนก็ยังเยอะอยู่เลยนะ เออนี่ ใครอยู่แถวๆนี้หรือใครที่ยังไม่รู้จักก็ แวะมา มาเที่ยวมาชมได้ช่วงนี้ก็ช่วงมันเป็นช่วงหน้าร้อนแล้วเนาะ เออมาหาที่พักผ่อนบรรยากาศเย็นๆสบายๆช่วงวันหยุดวันหยุดอะไรแบบนี้แหละครับ เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพี่เก่งเดี๋ยวขอตัวขี่รถกลับบ้านก่อน จากนี้ไปก็ประมาณหกสิบโลนะ จากตอนนี้ไปบ้านพี่เก่งนะอ่า ก็ระยะทางระหว่างทางไปบ้านพี่เก่งก็ ก็ไม่มีอะไรให้ดูดอก <laughs> งั้นก็จบคลิปตรงนี้ละไงเลยละกันเนาะอ่านะครับ ชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พี่เก่งด้วยนะครับเออชมกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ขนาดนี้เย็นแล้วบ่ายสามสี่โมงเย็นแล้วนะคนก็ยังเยอะอยู่เลย ไปครับนี่มาก็จะกันนี่แหละเรียบร้อยแก๊ปนี่แหละ ไปครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย